ดูดูดูมันเล่นดูมันเล่น ตองไปไหนตองอ่ะหายตองไป หายตองไป
กันเลยสิ
เออ ดูเลยดูไอ้เก๋นะพี่ เก๋มายังอ่ะ
เดี๋ยวจะ
เออ เออขาวยังอ่ะ เบียร์ยังอ่ะ
จำโจที่ไหนไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วทำไมอีนี่มันดีใจอะไรยายเนี่ย มันดีใจอะไรมันยายเนี่ย
จำไม่ทอนไม่ได้ไง
เนี่ยมันดีใจอะไรเนี่ยเนี่ยดูมันดิดูดูดูมันดูมัน
โอ้ โอ้ยลูก
จำไม่ได้ไง
แม่จะคิดว่าแล้ว ว่ามึงจะมาเมื่อไหร
ต้องร้องไห้ด้วยอ่ะ
มานี่มานี่มานี่
อื
เนี่ย
ม
เนี่ย
กูก็ถามไม่นานมัน ทุกทีว่ามึงจะมาเมื่อไหร กูจะตายกูตายอ่ะมึงว่าให้กูน่าให้ลูกกูแล้ว
ตายอีกแหละ ตายอีกแหละตายทุกที
โอ้ลูกกูลูกกู
ไอ้ตำรวจ
โอ้กินยาแล้วก็คืนไหนแม่กูจะตายโอ้ยเจ็บปากหมดเลย
ยายไหนอ่ะ อุ้ย
ชื่อเราว่าให้กูละ น้อง
ไปซื้ออ่ะ
แล้ว น้องก็ชื่อเราหนูแล้วสิ แล้วก็เข้ามาใจอีกอะไรก็เอาน้ำ
อืม
เนี่ย
ใจแล้วก็น้ำจะกินน้ำ
เจอยู่ป่ะน่ะ
อยู่เจ๊ก็
ฮะ เจอ่ะ
เจ๊ไปอยู่ไปชวนเดี๋ยวโทรไปมาแล้วก็กลับมันว่ามึงจะมาเมื่อไหร
อ๋อยังไม่มาอีก อ่า
เออ
โทษป่ะ
ชอบอยู่บ้าน
ยังไม่ได้กินข้าว
แล้วมันหิว
ค่ะ
กินเบียร์ขวด